สีสันเมืองไทย นะ
จะบอกให้
แต้มแต้มแต้ม <laughs> นะจะบอกให้ วันนี้เรามาที่จังหวัดสระบุรีอำเภอวังม่วงและนี่คือนัก ท่องเที่ยวนะครับที่เขาเห็นข่าวเห็นอะไรและเขาก็มาเลี้ยงแพะ กลายเป็นคนมาขนานนามว่าที่นี่คือนิวซีแลนด์เมืองไทย
ครับผม ใช่ครับ
แล้วเป็นมาช้านานตั้งแต่ปี 2531 ก่อนที่เขื่อนนี้จะเสร็จด้วย
ครับ ใช่ครับ
แต่พอเขื่อนนี้เสร็จแล้วเนี่ยบรรยากาศของน้ำขึ้นน้ำลงหน้าแล้งก็จะมีพื้นที่เพราะน้ำมันลงไปนะครับพี่น้องก็มาเที่ยวกันอย่างที่เห็นเนี่ย
ทำให้เกิดลานหญ้าที่กว้างใหญ่ครับ
โอ้แพะก็ได้กินหญ้ามีวัวมีควายเต็มไปหมด
ครับผม
นะครับเกิดปศุสัตว์ขนาดใหญ่ขึ้นมา
ครับผม
แล้วผู้คนวันนี้ก็มาพักผ่อนถือว่าเป็นแหล่งดึงดูดหรือว่าซอฟต์พาวเวอร์อย่างดีเลยที่จะเชื้อเชิญให้กับพี่น้องในทั่วประเทศไทยเนาะ ได้มาเที่ยวกัน
ได้มาเที่ยวได้มาพักผ่อนนะครับได้มาชมบรรยากาศยามเย็นๆครับ
นั่น เห็นไหมฮะเสน่ห์มันมากแค่ไหนท่านดูเอาเองนะครับอยากให้ท่านได้มาสัมผัสสักครั้งหนึ่งลองผ่านมาแล้วท่านจะรักแพะร้องไงนะฮะ
แพะไปร้องเบะ
แต่นี่มันกินเพลินไม่ยอมร้องเลย เอาป้อนนมหน่อยลูกป้อนนมแพะหน่อย เอาป้อนทางปากมันนั่น
และนี่คือสีสันเมืองไทย 360 องศา นิวโชว์นะ
จะบอกให้
จะบอกให้
ดีใจละดีใจอีกและได้มาดูแพะเมืองสระบุรี เด็กน้อยชอบไหมนี่ หนูน้อยชอบไหมนี่ สระบุรีละเมืองดีของไทย สีสันเมืองไทย